อันนี้เหรียญเสด็จ ขอโทษค่ะ อันนี้เหรียญรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ เหรียญสองบาทค่ะ เมื่อปีพศสองห้าสองแปด น่าจะเป็นช่วง เอ่อ สิบเจ็ดธันวาคมนะคะ น่าจะซีเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ ต่อมานะคะ เหรียญเสด็จพ่อ เอ่อ เหรียญสองบาทค่ะ ขอโทษค่ะ เหรียญสองบาท มีรูปเสด็จพ่อรห้า แล้วก็รัชกาลที่เก้านะคะ ของเรานะคะ อันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าสามหนึ่ง ค่ะ เหรียญสองบาท คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญที่หายากนะคะ เพราะ ไม่มีแล้วนะคะ ไม่เห็นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สองเหรียญเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองติดต่อมาดูได้นะคะ เนี่ยค่ะ